ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ 7 เทคนิคการตั้งเป้าหมายที่มันจะไม่ได้แค่ช่วยกระตุ้นให้คุณทำเป้าหมายได้สำเร็จมากขึ้นเท่านั้น แต่มันจะทำให้ตอนท้ายปีคุณกลายเป็นตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็นด้วย ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ผมตั้งใจจะใช้เองในปีนี้นั่นแหละ แต่คิดว่าเอามาแชร์ให้คุณไปลองดูด้วยกันเนี่ยน่าจะดีกว่า เพราะมันเป็นเทคนิคที่ทั้งมีงานวิจัยรองรับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ผมลองเองเมื่อปีที่แล้วแล้วมัน work เลยใช้ในปีนี้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งคุณสามารถเลือกเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้เต็มที่เลย อันดับแรกเนี่ยก็คืออย่าเพิ่งตั้งเป้าหมาย เวลาตั้งเป้าหมายเนี่ยคนส่วนใหญ่มาถึงก็จะเขียนเลยว่าท้ายปีอยากหาเงินได้เท่านั้น อยากลดน้ำหนักได้เท่านี้ อยากมีนู่น อยากซื้อนี่ อยากได้นั่น คุณมีใครก็ไม่รู้ในโซเชียลที่แบบตอนปีใหม่ชอบมีไฟเป่าประกาศเป้าหมายอะไรสักอย่างของตัวเองออกมาปะแต่พอท้ายปีก็ไม่เห็นจะทำอะไรแบบที่พูดไว้สักอย่าง แถมมีการมาบอกอีกว่าปีที่แล้วอ่อนให้ก่อนเดี๋ยวปีนี้เอาจริงละแล้วก็ตั้งเป้าหมายเดิมใหม่อีกรอบนึงนั่นแหละอย่าเป็นแบบนั้นครับหรือว่าต่อให้คุณเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยคุณก็กดมาดูถูกคลิปละซึ่งนั่นน่ะมันเป็นผลมาจากการที่คุณน่ะตั้งเป้าหมายแบบตื้นเกินไปเหมือนคุณแค่ตั้งเป้าหมายเพื่อให้ดูมีเป้าหมายเฉยๆเพื่อแค่แบบให้คุยกับคนอื่นรู้เรื่องว่านี่ก็มีเป้าหมายประจำปีเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้มีความหมายอะไรจริงๆลึกเข้าไปในจิตใจของคุณเลยมันเลยเป็นเหตุผลที่คุณตั้งเป้าหมายแล้วไม่ค่อยจะทำสำเร็จได้จริงๆดังนั้นถ้าคุณอยากตั้งเป้าหมายให้มันกัดเซาะเข้าไปถึงในใจคุณจริงๆแล้วทำให้คุณทำเป้าหมายสำเร็จได้เนี่ยให้คุณทำ2อย่างที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก่อนที่จะตั้งเป้าหมาย1เนี่ยคือแทนที่คุณจะเริ่มเขียนว่าอยากได้อะไรอยากทำอะไรให้คุณลองนึกภาพตัวเองให้ดีๆก่อนว่าคุณอยากมีชีวิตแบบไหนกันแน่คุณถึงได้มีเป้าหมายเป็นเรื่องพวกนั้นอย่างเช่นปีที่แล้วผมตั้งเป้าหมายเอาไว้อันนึงก็คืออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่การที่ผมอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองมันเป็นเพราะว่าผมอยากมีชีวิตแบบที่ผมไม่ต้องเร่งๆรีบๆตื่นแต่เช้าเพื่อแค่จะไปเบียดกับคนอื่นเร็วขึ้นบน BTS แล้วก็หมดพลังตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไรชีวิตที่ผมอยากมีคือผมอยากตื่นตอนไหนก็ได้ตื่นมาก็ทำอะไรแบบที่อยากทำได้แบบชิลๆไปยิมตอนบ่ายที่คนน้อยๆได้ป่วยเป็นอะไรขึ้นมาจะไปหาหมอก็ไม่ต้องขอลาใครไปทำธุระวันธรรมดาก็ไม่ต้องต่อคิวอยากไปเที่ยวก็ไปวันธรรมดาที่คนน้อยๆรถไม่ติดได้นั่นแหละพอคุณรู้ว่าชีวิตแบบไหนกันแน่ที่คุณอยากมีคุณจะมีไฟในการทำเป้าหมายมากกว่าเยอะเลยซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องเขียนมันออกมาก็ได้นะคุณแค่นั่งระลึกชาติแป๊บเดียวผมรู้ว่ายังไงคุณก็นึกออกอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเขียนออกมาได้เนี่ยก็จะดีกว่ามากๆเพราะมีงานวิจัยที่บอกว่าคนที่เขียนเป้าหมายของตัวเองออกมาครับมีโอกาสทำสำเร็จเพิ่มขึ้นอีก 42% เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้เขียนแถมคุณสามารถเก็บไว้เปิดอ่านเพื่อเตือนตัวเองได้บ่อยๆด้วยแต่ประเด็นก็คือเทคนิคเนี้ยมันยังไม่ใช่เทคนิคที่ดีที่สุดในการตั้งเป้าหมายนะครับดร.แอนดรูว์ ฮิวเบอร์แมนนักประสาทวิทยาเจองานวิจัยที่บอกว่าการนึกถึงเป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยครับมันเป็นเทคนิคที่ดีมากๆในการที่จะทำให้คุณเริ่มต้นแบบจริงจังได้แต่มันไม่ได้ดีพอที่จะทำให้คุณยึดติดอยู่กับเป้าหมายได้ตลอดรอดฝั่งจริงๆดังนั้นถ้าคุณอยากทำเป้าหมายได้ตลอดจนจบจนสำเร็จจริงๆเนี่ยให้คุณทำอย่างที่ 2 ควบคู่กันด้วยก็คือการทำ fear setting งานวิจัยจาก Bellstick Lab บอกว่าผู้ทดลองที่ใช้ความกลัวเป็นแรงดันในการทำเป้าหมายครับมีโอกาสทำเป้าหมายได้จนสำเร็จครับมากกว่า เกือบ 2 เท่าเลยเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ใช้ความกลัวด้วย ซึ่งเขาคาดว่ามันน่าจะมีผลมาจากสมองส่วนอะมิกดาลาครับ มันเป็นสมองส่วนที่ drive เราให้ทำตามเป้าหมาย แล้วมันเป็นสมองที่เกี่ยวข้องกับความกลัว ดังนั้นการทำ fear setting อ่ะมันเหมือนเป็นการหลอกสมองส่วนนี้โดยใช้ความกลัวเพื่อ drive ให้คุณอ่ะทำเป้าหมายจนสำเร็จได้ แต่ทีเนี้ยการใช้ความกลัวเนี่ยมันต้องทำยังไง ง่ายๆเลย คุณแค่ต้องจินตนาการให้มันชัดๆ ให้มันละเอียดละเอียดเลยว่า ถ้าคุณทำเป้าหมายไม่สำเร็จชีวิตคุณจะเกิดอะไรขึ้น เช่นของผมปีที่แล้วอ่ะคือผมอยากเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเอง ถ้าผมทำไม่สำเร็จก็คือผมไม่ได้เริ่ม ไม่ใช่ว่าเริ่มแล้วพังนะครับ เริ่มแล้วพังก็ถือว่าสำเร็จ เพราะเป้าหมายของผมคือการเริ่ม แต่ทีนี้ถ้าผมไม่ได้เริ่มเนี่ยชีวิตผมจะเป็นยังไง ผมอาจจะต้องกลับไปทำงานประจำแบบที่ต้องตื่นแต่เช้าเร่งๆรีบๆนอนก็ไม่อิ่ม แล้วก็ไปอัดๆเบียดๆบน BTS กว่าจะกลับมาบ้านก็หมดพลังไม่อยากทำอะไรแล้ว แต่ก็ต้องตื่นไปวนลูปแบบนี้ใหม่ทุกวัน แล้วเงินที่ได้ก็ใช่ว่าจะเยอะ แม่แก่ไปผมจะมีเงินดูแลแม่เต็มที่หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือแม่ป่วยเป็นอะไรขึ้นมา ผมก็ไม่รู้ว่าจะพาแม่ไปโรงพยาบาลดีๆได้หรือเปล่า กว่าจะรวยผมคงแก่ง่อมหมดแล้ว หรือไม่ก็จะรวยหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย บลาบลาบลานั่นแหละ ผมคงรับตัวเองแบบนั้นไม่ได้ นั่นแหละครับ คือการใช้ความกลัว ซึ่งการทำแบบเนี้ยนะครับ มันทำให้ปีที่แล้วผมสามารถเริ่มธุรกิจตัวเองได้จริงๆ แถมตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำงานประจำแล้วด้วย ผมอยากไปยิมตอนไหนผมก็ไป อยากไปเที่ยวปุบปับผมก็ขับรถไปเลยวันธรรมดา เพราะงั้นอะสำหรับผมเทคนิคนี้มันโคตรจะ work เลยมันมีงานวิจัยรองรับแถมผมเป็นใครก็ไม่รู้แต่ว่าผมขอรองรับด้วยอีกคนนึง โอเค ทีเนี้ยถ้าคุณรู้แล้วว่าชีวิตที่คุณอยากได้มันเป็นยังไง บวกกับถ้าคุณทำไม่สำเร็จจะเป็นยังไง ถือว่าตอนนี้ mindset ของคุณมันลงล็อกละ ต่อไปมาดูเทคนิคที่ใช้เสริมเวลาตั้งเป้าหมาย เพื่อทำให้คุณมีโอกาสทำสำเร็จได้มากขึ้นดีกว่า ไม่แน่ใจว่าคุณเคยได้ยินประโยคนี้หรือเปล่า แต่เขาบอกว่าถ้าคุณเล็งไปที่ดวงจันทร์ต่อให้คุณไปไม่ถึงดวงจันทร์ คุณก็อาจจะไปตกท่ามกลางดวงดาว ดังนั้นเทคนิคนี้ก็คือให้คุณตั้งเป้าสูงกว่าที่ตั้งใจไว้ครับอีกสักนิดนึง เช่นตอนแรกคุณอาจจะตั้งเป้าหมายว่าปีนี้อยากมีรายได้เพิ่มเดือนละหมื่น คุณอาจจะทำเดือนละหมื่นได้จริงๆก็ได้นะ แต่ถ้าคุณตั้งเป้าเป็นเดือนละ 20,000 ล่ะ คุณอาจจะทำได้ไม่ถึง 20,000 หรอก แต่มันอาจจะทำให้คุณทำได้เพิ่มกว่าเดิมเป็น 15,000 ก็ได้ เพราะคุณจะใส่ความพยายามลงไปมากกว่าตอนตั้งแค่หมื่นเดียวแน่นอน อันนี้ยกตัวอย่างเรื่องรายได้ แต่ว่ามันเอาไปใช้กับเรื่องอื่นก็ได้เหมือนกัน แต่คำถามก็คือ แล้วคุณควรจะตั้งเป้าให้มันสูงกว่าเดิมเท่าไหร่ดีล่ะ ที่จะไม่เป็นการกดดันตัวเองเกินไป ไม่ได้เวอร์เกินจนทำให้ท้อ แต่ว่าก็ยังช่วยกระตุ้นคุณได้อยู่คำตอบก็คือตั้งให้เกินกว่าที่ตั้งใจไว้ครับไปอีก 40% ที่บริษัท Google นะครับเวลาเขาตั้งเป้าหมายให้พนักงานเขาจะไม่ได้คาดหวังให้พนักงานทำได้เป๊ะๆ 100% เพราะว่าถ้าพนักงานทำได้ 100% จริงๆเนี่ยแปลว่าเป้าหมายมันง่ายเกินไปสำหรับพนักงาน ดังนั้นสิ่งที่เขาเจอใน Data ของพนักงานเนี่ยก็คือถ้าเป้าหมายมันเหมาะสำหรับพนักงานคนนั้นจริงๆอะครับพนักงานจะทำเป้าหมายได้ถึงระดับประมาณ 70% ซึ่งเนี่ยมันคือจุดที่ลงตัวเลย เพราะงั้นถ้าคุณอยากตั้งเป้าหมายให้มันสูงขึ้นเพื่อที่ได้กระตุ้นตัวเองมากขึ้น แต่ก็ไม่เวอร์เกินไปคุณยังสามารถทำได้อยู่ และคุณอยากให้เป้าหมายอันเดิมเนี่ยมันอยู่ตรง 70% ของเป้าหมายอันใหม่ คุณต้องตั้งเป้าหมายเดิมครับแล้วบวกไปอีก 40%แล้วตอนสุดท้ายอะครับเป้าหมายอันเดิมของคุณอะมันจะอยู่ตรงจุดที่ประมาณ 70% ของเป้าหมายอันใหม่พอดี เทคนิคต่อมาก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยตั้งเป้าหมาย 1 ปี แล้วเวลาวางแผนอะก็จะวางแผนยาวๆเลยว่าปีนึงเนี่ยจะทำอะไรบ้างใช่ไหมแต่จากหนังสือที่ผมอ่านมาบวกกับที่ผมลองเองจริงๆเนี่ยระยะเวลาที่มัน optimal ที่สุดในการวางแผนอะแล้วทำให้เป้าหมายสำเร็จได้จริงๆอะคือคุณควรจะวางแผนแค่ประมาณ 3 เดือน ต่อให้เป้าหมายคุณจะเป็น 1 ปีก็ตามนะหนังสือ 12 Week Year บอกว่าการวางแผนแบบยาวๆ 1 ปีเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่ 2 อย่างด้วยกัน 1 คือมันไม่มี deadline มาคอยกระตุ้นคุณให้ได้ตลอดทั้งปี เพราะว่า deadline ของคุณอ่ะมันอยู่ไกลมาก อยู่ตอนท้ายปีนู่น มันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าคุณมีไฟตอนต้นปี แล้วตอนกลางปีคุณก็หายไปเลย แล้วก็กลับมามีไฟอีกทีตอนท้ายปี เพราะว่า panic ที่จะจบปีแล้วยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง และข้อเสียข้อที่ 2 ก็คือ เนื่องจากมันเป็นอนาคตที่ค่อนข้างไกลทำให้คุณไม่สามารถคาดเดาได้จริงๆว่าสถานการณ์ตอนกลางปีหรือว่าท้ายปีมันจะเป็นยังไงกันแน่ แผนที่คุณวางไว้ตอนต้นปีมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้พอมาถึงกลางปีหรือว่าท้ายปี หนังสือเขาก็เลยแนะนำว่าให้วางแผนสิ่งที่จะลงมือทำแค่ 3 เดือนก็พอ แล้วพอครบ 3 เดือนก็วางแผน 3 เดือนต่อไปแบบนี้นะครับเรื่อยๆจนครบทั้งปี แต่ว่าเวลาวางแผนคุณไม่ควรเขียนแค่เป้าหมายว่าอยากได้อะไรอยากมีอะไรเฉยๆนะ คุณควรจะเขียนเป็น action ที่คุณต้องทำเลยว่าคุณจะทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้เป้าหมายนั้นมา ยกตัวอย่างเช่น ปีนี้คุณอาจจะอยากมีรายได้เสริมอีก 10,000 บาทต่อเดือน คุณก็วางแผนก่อนว่า 3 เดือนแรกเนี่ย action ที่คุณต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่น 1 คุณอาจจะ research หารายได้เสริมทั้งหมดก่อนว่าคุณสามารถเลือกทำอะไรได้บ้างกำหนดเลยว่าจะใช้เวลากี่วันวันละกี่ชั่วโมง 2 นั่งศึกษาจริงๆจังๆจาก YouTube ก่อนสัก 1 สัปดาห์ทุกวันวันละ 1 ชั่วโมง แล้วก็นั่นแหละ 3 4 5 คุณจะทำอะไรคุณก็ว่าไป แล้วก็วางแผนให้มันครบ 3 เดือน ถ้าเป็นเป้าหมายปีนี้ของผมก็คือผมอยากมีผู้ติดตามบน YouTube ให้ถึง 300,000 ผู้ติดตาม ซึ่งจากตัวเลขตอนนี้ผมต้องมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 180,000 ถ้าแบ่งเป้าหมายเป็น 3 เดือนแปลว่าทุกๆ 3 เดือนผมควรจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 45,000 ซึ่งจากสถิติของช่องผมเมื่อ 3 เดือนก่อนเนี่ยคือผมลงคลิปไปแค่ 3 คลิป แต่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 20,000 sub ดังนั้นถ้าคำนวณออกมาตีกลมๆบวกกับเผื่อกันชนไว้ด้วยเนี่ย action ที่ผมต้องทำก็คือทุกๆ 3 เดือนผมต้องลงคลิปให้ได้ 12 คลิป ถ้าตีเป็นต่อเดือนก็คือเดือนละ 4 คลิป ถึงจะมีโอกาสทำเป้าหมาย 300,000 sub ตอนท้ายปีได้สำเร็จจริงๆ แต่ประเด็นก็คือทุกเป้าหมายเนี่ยนะครับมันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ มันไม่ใช่ว่าคุณจะเอาจะได้อย่างเดียว จากชีวิตอันน้อยนิดที่ผมใช้มาเนี่ยทำให้ผมได้รู้ว่าโลกเราเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นเทคนิคต่อมาเนี่ยก็คือให้คุณเขียนด้วยว่าราคาที่คุณยอมจ่ายเพื่อให้ได้เป้าหมายมาครับคืออะไรบ้าง ซึ่งราคาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินเสมอไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเป้าหมายของคุณคืออยากมีอะไรสักอย่างเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำงานที่คุณไม่ได้รักอะแล้ว action ที่คุณวางแผนไว้ก็คือจะแบ่งเวลา วันละ 2 ชั่วโมง เพื่อมาหารายได้เสริม แปลว่าราคาที่คุณต้องจ่ายก็คือไอ้2ชั่วโมงนั่นแหละ ที่ก่อนหน้านี้คุณเคยใช้มันไปกับการเล่นโซเชียลดูซีรีส์หรือว่าเล่นเกม คุณต้องยอมจ่าย 2 ชั่วโมงนี้ไป เพื่อที่จะได้เอาเวลาตรงนั้นนะครับมาหารายได้เสริม ให้ตัวเองสามารถออกจากงานที่บั่นทอนได้ ซึ่งคำถามก็คือคุณยอมจ่าย 2 ชั่วโมงนั้นหรือเปล่า เพื่อให้ได้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ถ้าคุณทำ fear setting อ่ะมันก็จะชัดเจนขึ้นอีกว่าคุณยอมจ่ายหรือเปล่า เพราะถ้าคุณไม่ยอมจ่ายเนี่ยความกลัวที่คุณจินตนาการไว้มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ คุณอาจจะต้องจมอยู่กับงานที่คุณไม่ได้รักไปตลอดชีวิต เงยหน้าขึ้นมาอีกทีคุณอาจจะแก่ง่อมในหัวเต็มไปด้วยแต่คำว่ารู้งี้น่าจะทำงั้นรู้งี้น่าจะทำงี้ แต่นั่นแหละราคาที่คุณต้องจ่ายมันจะเป็นอะไรก็ได้เลยที่คุณนึกออกมันอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนหรือว่าเพื่อนบางคนก็ได้ ที่คุณรู้ว่าเส้นทางของเขาอ่ะมันไปคนละทางกับคุณ ซึ่งจ่ายเพื่อนในที่นี้ไม่ใช่ว่าเอาเพื่อนไปแลกกับซาตานเพื่อให้ได้เป้าหมายมานะแต่มันหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องยอมเฟดตัวออกจากเพื่อนคนนั้นสักหน่อยเพื่อที่จะได้โฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองได้จริงๆเพราะสุดท้ายคนที่จะอยู่กับคุณจนตายผ่านทุกข์ผ่านสุขทุกอย่างกับคุณอ่ะมันก็มีแค่ตัวคุณเองเท่านั้นแหละดังนั้นถ้าคุณดูมาถึงตอนเนี้ยคุณน่าจะพอนึกออกแล้วว่าราคาที่คุณยอมจ่ายเพื่อให้ได้เป้าหมายของตัวเองมามันคืออะไร ผมอยากให้คุณคอมเมนต์สักหนึ่งอย่างที่คุณยอมจ่ายแน่ๆ อย่างเช่น คุณจะยอมจ่าย 1 ชั่วโมงที่เคยใช้เล่นเกมไปหารายได้เสริม หรือแบบยอมจ่ายนิสัยการใช้เงินเกินตัวออกไป ยอมเลิกทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ได้ที่คุณตั้งใจในปีนี้ แล้วทุกครั้งที่คุณเผลอปล่อยตัวไอ้ภาพคอมเมนต์ที่คุณกำลังเขียนในวันนี้นี่แหละ มันจะเด้งเข้ามาในหัวคุณ แล้วก็คอยเตือนคุณว่า ถ้าคุณไม่ยอมจ่ายราคาที่มันต้องแลกในวันนี้ก็อย่ามาบ่นตอนที่คุณไม่ได้มันมาอยู่ในมือ เทคนิคต่อมาคือการทำพันธสัญญา ผมก็ตั้งชื่อให้มันเวอร์ๆไปงั้นแหละ แต่ดรเกลแมทธิวส์นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยโดมินิกันแห่งแคลิฟอร์เนียเนี่ยบอกว่าการบอกเป้าหมายของคุณให้ partner สักคนรู้อะแล้วให้เขาคอย check in กับคุณตลอดอะจะช่วยให้คุณมีโอกาสทำเป้าหมายสำเร็จได้สูงขึ้นอีกกว่า 70% เลย แต่ไม่ใช่ว่า partner เนี่ยจะเป็นใครก็ได้นะครับควรจะเป็นคนที่เขาเข้าใจคุณแล้วก็คุณเชื่อใจเขาได้ อาจจะเป็นแฟนที่ดีสักคนหรือว่าเพื่อนที่พร้อมจะลุยไปกับคุณ หรือจะเป็นคนที่คุณกำลังจีบก็ได้นะเผื่อจะใช้เป็นแผนให้คุยกันได้ยาวขึ้น หรืออีกกรณีหนึ่งเลยก็คือคนที่เขามีเป้าหมายแบบเดียวกันกับคุณอะอย่างเช่น สมมติคุณไปฟิตเนสบ่อยคุณอาจจะมี gym bro สักคนที่สนิทหน่อยอะไรเงี้ยก็เป้าหมายของคุณคือสร้างกล้ามด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยก็ทำพันธสัญญาด้วยกันไปทั้งคู่เลย จะได้ช่วยกันเช็คกันไปกันมาด้วยแต่มันยังมีอีก key หนึ่งที่สำคัญของเทคนิคนี้อยู่นะครับก็คือมันไม่ใช่ว่าคุณแค่บอกเป้าหมายเขาแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบเลย แต่คุณควรจะให้เขามา check in กับคุณอยู่สม่ำเสมอด้วย มันเลยจะเหมาะกว่าถ้าคนนั้นอ่ะเป็นคนที่เขาพร้อมจะลุยไปกับคุณ จะได้ช่วยเช็คให้กันและกันตลอด ซึ่งถ้าคุณเป็นหมาป่าเดียวดายนะครับคุณอาจจะใช้เทคนิคนี้ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรผมก็เคยมีช่วงเวลาหมาป่าเดียวดายเหมือนกัน มันก็ยังมีเทคนิคอื่นๆที่คุณสามารถใช้แทนได้อยู่ดี อย่างเช่น เทคนิคต่อมาเนี่ยคือมีงานวิจัยบอกว่าคุณจะมีโอกาสทำเป้าหมายได้สำเร็จมากขึ้นเยอะเลย ถ้าคุณคอยเช็ค progress ของตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งคำว่าอยู่เสมอเนี่ย rule of thumb ก็คือทุกๆ 1 สัปดาห์ คุณอาจจะตั้งใน calendar ไว้เลยว่าจะมาคอย check in กับตัวเองทุกสัปดาห์วันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ว่าไป ซึ่งผมจะเรียกมันว่าการทำ weekly reflection ละกัน และมันใช้เวลาไม่นานเลยครับ แค่ประมาณ 10 นาทีต่อทั้งสัปดาห์ สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือ 1อ่ะผมจะมาเช็คก่อนว่าสัปดาห์เนี้ยผมทำอะไรแบบที่ตั้งใจไว้แล้วบ้าง แล้วทำแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง และ 2 ก็คือผมจะดูว่ามีอะไรที่ผมทำได้ดีกว่าที่ตั้งใจไว้ไหมนะครับสัปดาห์หน้าจะได้ทำอีกสุดท้าย3เนี่ยก็คือมีอะไรที่ผมทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรไหมสัปดาห์หน้าเนี่ยจะทำยังไงให้มันแตกต่างจากเดิมแค่นั้นแหละ3อย่างบางสัปดาห์ผมคิดว่าผมทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าพอมานั่ง reflect แล้วเนี่ยปรากฏว่าโอเคผมอาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่เทียบกับสถานการณ์ที่ผมเจอในตอนนั้นเนี่ยถือว่าผมก็ได้ทำเต็มที่แล้วแค่นี้ผมก็ happy ลุยต่อได้ละถ้าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยก็คือคุณควรจะมาอ่านหรือว่านึกถึงชีวิตที่คุณต้องการกับ fear setting ของคุณด้วยเทคนิคต่อมานะครับหนังสือ Actionable Gamification เนี่ยบอกว่ามนุษย์เราอ่ะจะมีปัจจัยหลักๆในทางจิตวิทยาอยู่ 8 อย่างนะครับที่มันสามารถกระตุ้นการกระทำของเราได้แต่คลิปนี้ผมจะไม่ได้มาพูดทั้ง 8 อย่างนะเพราะว่ามันจะยาวมากเป็นว่ามันมีปัจจัยหนึ่งอ่ะที่ตรงกับเทคนิคที่ผมจะบอกต่อไปนี้ซึ่งปัจจัยที่มันสามารถกระตุ้นการกระทำของคุณได้อันนั้นอ่ะก็คือการที่คุณอ่ะรู้สึกว่าตัวเองมีพัฒนาการแล้วก็ก้าวหน้าขึ้นในสิ่งที่ทำพูดอีกอย่างก็คือยิ่งคุณรู้สึกว่าตัวเองก้าวหน้ากับเรื่องไหนคุณจะยิ่งอยากทำเรื่องนั้นมากขึ้นสังเกตง่ายๆคือตอนที่คุณเรียนอ่ะมันมีวิชาไหนที่คุณไม่ชอบหรือเปล่าให้ผมเดานะเหตุผลที่คุณไม่ชอบวิชานั้นอาจจะเป็นเพราะคุณรู้สึกว่าคุณทำวิชานั้นได้ไม่ดีโดนครูดุหรือคุณทำข้อสอบไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เก่งวิชานั้นคุณไม่ได้มีพัฒนาการเลยนั่นแหละคุณก็จะไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันแต่กลับกันวิชาที่คุณชอบเนี่ยมันจะเป็นวิชาที่คุณรู้สึกด้วยตัวเองอะว่าคุณทำได้ดีอาจจะอาจารย์ชมบ่อยหรือว่าคุณตอบคำถามได้บ่อยทำข้อสอบได้คุณรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นนั่นแหละคุณก็จะอยากเรียนวิชานั้นดังนั้นถ้าคุณอยากหลอกสมองตัวเองให้รู้สึกว่าคุณมีการพัฒนาขึ้นตลอดนะครับในการทำเป้าหมายตัวเองอ่ะให้คุณทำสิ่งที่เรียกว่า track small win ทุกวันไม่มีอะไรมากครับก็แค่พอจบวันคุณเขียนอย่างน้อยสัก1อย่างอ่ะที่คุณทำไปวันนี้แล้วมันตรงกับเป้าหมายจะเล็กจะน้อยแค่ไหนก็ได้หรือว่าจะตรงกับแผนหรือไม่ตรงกับแผนที่วางไว้ก็ได้เช่นคุณอาจจะวางแผนไว้ว่าจะอ่านหนังสือ10หน้าอะไรเงี้ยแต่แบบคุณอ่านได้แค่1หน้าวันนี้ก็ถือว่านั่นแหละคือ small win ของคุณนั่นแหละซึ่งคุณจะเขียนอะไรก็ได้เลยแล้วแต่คุณนะครับมันจะเล็กเท่ามดก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะอย่างที่บอกมันคือ small win พอคุณทำทุกวันคุณจะรู้สึกว่าคุณอ่ะไม่ได้ปล่อยเวลาในแต่ละวันผ่านไปเฉยๆนะบางวันคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าถ้าคุณมาเขียนเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณก็กำลังค่อยๆพัฒนาตัวเองเข้าไปหาเป้าหมายนะครับทีละก้าวทีละก้าวเล็กๆอยู่แถมคุณจะนอนเต็มอิ่มขึ้นอีกนิดนึงด้วยเพราะอย่างน้อยก่อนหลับตานอนคุณก็จะรู้ว่าวันนี้คุณทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วนะและนั่นแหละนะครับก็คือเทคนิคการตั้งเป้าหมายที่มันจะทำให้ตอนท้ายปีคุณกลายเป็นตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็นซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้ทั้งหมดก็ได้นะครับเลือกเอาไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าปีนี้คุณซีเรียสมากๆคุณอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆเนี่ยแล้วคุณต้องการเทคนิคอะไรที่มันเข้มข้นกว่านี้เนี่ยผมแนะนำเทคนิค Monk Mode แต่มันเป็นเทคนิคที่เหมาะสำหรับคนที่สุดจะทนกับชีวิตตัวเองจริงๆแล้วเท่านั้นนะซึ่งผมเคยทำคลิปไว้ตรงนี้แล้วนะครับไปดูต่อได้เลยย้ำอีกรอบหนึ่งใจไม่แข็งอย่าดู